และตอนนี้เราอยู่ที่งานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้านะคะ อันนี้บอนลายเสือนะ ที่เรามีอยู่ ต้นใหญ่มากดูดินี่เทียบกับมือเรา ใหญ่มากจริง นี่ silver dollar สองร้อยห้าสิบบาทแม่ ซื้อเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mikihome คลิปในวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่งานพรรณไม้งามอร่ามสวนหลวงรเก้าค่ะ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วนะคะ โดยจะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวาของทุกปีค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศภายในงานนะคะ เขาก็จะมีการจัดดอกไม้เป็นมุมต่างๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปช้อปปิ้งต้นไม้ด้วยนะคะ จะได้ต้นอะไรกลับไปนะคะ เดี๋ยวรอชมได้เลย ตรงนี้นะคะจะเป็นอีกโซนหนึ่งที่เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนฝั่งประตูทางเข้าตรงเส้นพาราไดซ์พาร์คนะคะทุกคนก็จะมีแบบทุ่งดอกไม้นะคะ ตรงนี้ยาวไปนู่นเลย โซนนี้นะคะเขาเรียกว่าโซนประตูมณฑารพนะคะ ก็หลังจากที่เข้ามาเนี่ยก็จะเจอทิวทัศน์ดอกไม้แอ่งยาวไปถึงสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ สุดนู่นเลยนะคะอ่าซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ สังเกตเห็นว่าเขาจะปลูกแบบกลางแดดเลยเห็นไหมก็คือแดดลงเต็มๆเลยนะคะ ก็จะมีแบบสร้อยไก่ forget me not นะคะ โดย forget me not เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายสีเนาะสีม่วง สีขาวอะไรแบบนี้นะคะ เป็นไม้แดดนั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็นทุ่งดอกสร้อยไก่นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเขาจะปลูกแบบบริเวณกลางแจ้งเนาะเพราะว่าต้นนี้เนี่ยค่อนข้างชอบแสงนะคะ นี่คือแบบแดดแรงมากเลยนะ ดอกสร้อยไก่เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายสีด้วยกันนะคะ แดงเหลืองชมพูอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ ไปดูว่ามีดอกไม้อะไรสวยๆอีกบ้าง ในบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เขาปลูกกระบองเพชรนะคะ ก็คือเป็นโดมรูปกระบองเพชรนั่นเอง ดูข้างบนเลย ภายในนี้นะคะก็จะมีกระบองเพชรมากมายนะคะ เหล่าไม้อวบน้ำนะ แบบหายากแล้วก็อายุหลากหลายร้อยปี โอ้ไม่ถึงนะคะ หลากหลายปีนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นแบบใบเขาจะออกสีขาวๆ นี่แล้วก็มีสีชมพูด้วยนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นต้นซิกแซกนะคะ โอ้ ต้นใหญ่มาก นี่ต้นถังทองนะคะ ใหญ่มากๆนะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถรางกันนะคะ เพราะว่าเราเดินมาประมาณครึ่งสวนแล้วนะคะ ขาขาเริ่มล้าแล้ว นี่ได้บัตรมาแล้ว คนละยี่สิบบาท จะพาทุกคนนะคะไปช้อปปิ้งต้นไม้ต่อ ร้านต้นไม้ในวันนี้บอกเลยว่าเยอะมากค่ะ นี่ อันนี้นะคะเป็นดอกไม้ที่แบบสายพันธุ์เดียวกับที่อยู่ในงานนะ ก็เป็นร้านของสวนหลวงรเก้านะคะ อยู่ล็อกที่แปดสิบสี่เนาะ ดอกไม้ก็จะมีแบบหลากหลายมาก นี่อย่างอันนี้แพงพวยนะยี่สิบบาทนะคะ ก็ราคาแบบน่ารัก มีหลายหลายแบบมากนะคะ สร้อยไก่เมื่อกี้ที่เราได้ไปเจอมานะคะ ต้นละยี่สิบบาท แล้วก็มีสามสีนะคะ เนี่ยมีสีเหลือง อ่า สีแดง สีออกส้มๆนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้พาทุกคนไปเดินชมไม้ดอกไม้ประดับสวยๆแล้วนะคะ เราก็ต้องมาดูแลดอกไม้ของเราด้วยนะคะ ซึ่งเราได้เลือกใช้นี่เลยค่ะ Green Garden อะมิโนโปรตีน สูตรไม้ดอกไม้ประดับเข้มข้นค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นอะมิโนเข้มข้น ช่วยให้พืชสามารถดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยค่ะทำให้พืชแข็งแรง เจริญงอกงาม เร่งการออกดอกออกผล โดยไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ เหมาะกับไม้ดอกไม้ประดับภายในบ้านนะคะ คุณสมบัติพิเศษของสูตรนี้นะคะ ก็คือช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ช่วยให้พืชสมบูรณ์ แข็งแรง ทนต่อโรคและแมลงที่เข้ามาทำลาย ช่วยในการออกดอกทำให้ดอกใหญ่ สีสดและแข็งแรงค่ะ ช่วยลดการเสื่อมโทรมระยะพักและโรคขาดธาตุอาหารของพืช เพราะได้รับธาตุอาหารแบบครบถ้วน ที่สำคัญก็คือไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ด้วยค่ะ มีถึงสองแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเนี่ยจะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ วิธีการใช้งานคือใช้ในอัตรา ห้าถึงสิบ ซีซี ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร ฉีดพ่นทางใบทุก ห้าถึงเจ็ด วัน เมื่อผสมเสร็จแล้วก็คือควรใช้ให้หมดภายในครั้งนั้นเลยนะคะ สามารถใช้ร่วมกับสมุนไพรสกัด สูตรอื่นๆของ Green Garden ได้เลย ส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบสเปรย์ ซึ่งอันนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะ วิธีการก็คือเขย่าขวดก่อนใช้งาน ใช้ในระยะเวลา ห้าถึงเจ็ด วันครั้งเช่นกันค่ะ Green Garden สูตรเด็ดโดนใจคนรักต้นไม้ค่ะ คำเตือนนะคะ ห้ามใช้ในพืชที่กำลังเหี่ยวเฉาอยู่นะคะ ควรใช้ในระยะเวลาที่กำหนดไว้ก็คือ ห้าถึงเจ็ด วันครั้งนะคะ การที่ใส่ปุ๋ยมากเกินไปเนี่ยจะทำให้พืชเหี่ยวได้นะคะ แล้วก็ช็อกได้ สังเกตจากพืชเนี่ยอยู่ดีๆนะคะ ก็จะค่อยๆเหี่ยวลงไปนะคะ อันนั้นแหละค่ะคืออาการปุ๋ยเกิน วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือให้ทุกคนนะคะรดน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็เว้นปุ๋ยทุกชนิดไปก่อนในช่วงนั้น หลังจากนั้นนะคะ ก็ใช้ได้ตามปกติเลย
จำให้แม่น กรีนการ์เด้น บาย ที อาร์ กรีน
สำหรับใครนะคะที่สนใจ Green Garden นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ สอง ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์นะคะ หรือว่าช็อปนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านนี้เลยนะคะ และสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ กรีน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
จำให้แม่น กรีนการ์เด้น บาย ที อาร์ กรีน
เป็นแบบวงกลมอะวงรีอะใหญ่ๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ร้านต้นไม้เนี่ยเยอะมากนะ ซึ่งอากาศในตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะร้อนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเที่ยวนะ ก็แบบมาสักช่วงเช้าหรือช่วงเย็นนะคะ หรือว่าพกร่มด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> ร้อน <laughs> นี่ข้างในเขาก็จะมีต้นไม้ขายนะ แบบ หลายๆสวนก็จะมาที่นี่นะคะ แล้วก็ต้นไม้จะเยอะหลากหลายประเภทมาก มีทุกแบบ นี่นี่นี่แอบเห็น ไทรใบสักด่างนะคะ ก็มีนะคะ นี่ทุกคนต้นนี้
ข้างหน้าด้วย
ในที่สุดเราก็มาเจอต้นไม้ที่เราอยากได้แล้ว แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกนะ แต่บังเอิญเจอ นี่ silver dollar สองร้อยห้าสิบบาทแม่ ซื้อเลย อันนี้มีต้นเดียวใช่ไหมคะ
สอง
มีสองสองกระถางนั้นเอาอันนี้ค่ะ ได้แล้ว โอเค อันนี้มันเป็นไม้แดดเหรอคะ
ตัวนี้ถ้าเลี้ยงแดดก็ได้เลี้ยงร่มก็ได้ ถ้าเลี้ยงแดดสีประมาณตัวนั้น
อ๋อ
อ่อนนิดนึง
อ๋ออ๋อ
แต่ว่ารดน้ำได้วันเว้นวันได้
อืม คือมันเป็นตระกูล เป็นไม้อวบน้ำ ค่ะ silver dollar ที่เราเคยมีแล้ว แต่ว่าอันนี้มันเป็นต้นที่ใหญ่กว่านะสองร้อยห้าสิบบาท
ชื่อร้านสวนกลอยใจค่ะ
สวนกอยใจ สวยนะ ดูแบบหนามน่ากลัวดี อันนี้บอนลายเสือนะ ที่เรามีอยู่ ต้นใหญ่มาก ดูดินี่เทียบกับมือเรา ใหญ่มากจริง อุ้ย เมื่อไหร่ของเราจะโตเท่านี้นะเนี่ย นี่ของเราที่บ้านนี่คือไซส์นี้ พันห้าเนี่ย เนี่ยต้นเนี้ย ใบเล็ก แล้วอีกกี่สิบปีถึงจะโตเท่านี้ ใหญ่มาก สวยมาก เราต้องเดินไปเรื่อยๆนะ นี่ระยะทางอีกยาวไกล แล้วก็ร้านต้นไม้เยอะมากนะ จากที่เราอ่ะได้เดินแบบมาประมาณครึ่งสนามแล้ว คืองานเนี้ยต้นไม้แบบราคาดีนะ ดีมาก ที่เราได้มาเนี่ยก็คือราคาถูกมาก มีแบบหลากหลายประเภทนะ พวกแบบฟิโลอะไรเงี้ย ก็เยอะนะ แล้วก็แบบไม้หายาก คือเยอะมาก แล้วก็แบบพวกไม้ที่มีอายุอ่ะ ก็เยอะด้วยแบบหลักหลายๆปีอ่ะเขาก็มีมาขายนะคะ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แวะแวะแวะขอดูหน่อย นี่อันนี้เป็นฟิโล ชื่ออะไรนะครีมสเปซป่ะที่มันมีแบบสามสีอ่ะมันจะคล้ายๆภูบราซิล แต่ว่ามันมีสีขาวด้วย อันนี้ฟิโลแบนทินัมนะคะ สวยมาก พร้อมไต่แล้วนะสี่ร้อยบาท อันนี้เป็นต้นก้ามกุ้งขนนะคะ นี่อันนี้ก้ามกุ้งธรรมดาปะแบบไม่มีขน เราก็เดินมาประมาณรอบกว่าๆนะคะจะครบรอบแล้วเราก็มาเจอโซนนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นแบบลานประกวดต้นไม้นะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูนะเขาก็จะมีแบ่งเป็นแบบโซนๆนะคะอย่างเช่นตรงนี้จะเป็นโซนบอนสีนะคะก็จะเป็นแบบบอนสีทั้งหมดเลย แล้วคือแบบสวยๆทั้งนั้น อ่าแล้วก็โซนนั้นก็จะเป็น โกศลนู่นสุดนู้นจะเป็นฟิโลนะคะเดี๋ยวเราต้องไปโซนฟิโล โอเค อันนี้คือก็จะมีแบบป้ายรางวัลว่า ได้ลำดับที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็มีชื่อสายพันธุ์เขาเขียนไว้ สวยมากอ่ะ นี่นี่นี่ดูดิอันนี้เห็นไหม รางวัลที่หนึ่งยอดเยี่ยม โอ้ดูการส้มด่างนั้นสิ โอ้ my god สวยมาก ตอนนี้น่าจะแบบมูลค่า สูงมากนะคะ นี่เขาได้รางวัล โอ้โหสวยมาก นอกจากจะเป็นก้านส้มด่างแล้วยังได้รางวัลด้วย สวยมาก นี่ดูผับความความใหญ่ของใบนะคะเมื่อเทียบกับมือเราเห็นไหม อย่าเรียกว่ามือเทียบกับตัวดีกว่าใบคือใหญ่มาก นี่นี่ดูความด่างนี่เห็นไหม โอ้โหสุดยอด หุยอันนี้คือดอกเขาเหรอใช่ไหม สวยมากเลยอ่ะ โซนเนี้ยที่เราเห็นนะก็จะมีแบบไม้ด่างพวกไม้ด่างต่างๆ หุยดูดิเห็นไหม ดูความด่างของเขาเห็นไหม สวยมากเลยอ่ะเนี่ย อันนี้คือที่เขาเรียกว่าธรรมชาติรังสรรค์นะคะที่แท้ทรู <laughs> อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้คือลักษณะเด่นของเขาเนี่ยพอเขามีอายุมากขึ้นอ่ะใบเขาจะแบบขดเป็นกลมๆอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยแต่ว่าต้นเนี้ยมันพิเศษเพราะว่ามันเป็นแบบพันด่าง และนี่นะคะก็เป็นหนึ่งวันของเรานะคะในสวนหลวงรเก้านะคะซึ่งงานในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นในช่วงต้นเดือนธันวานะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะถ้าเกิดว่าใครที่พลาดนะคะในปีนี้ก็มาเที่ยวในปีถัดไปได้นะคะในงานเนี่ยเขาก็จะมีจัดดอกไม้เป็นแบบเป็นสวนนะคะสวยมากๆแล้วก็มีแบบมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักให้เราเนี่ยได้ไปยืนนะคะแล้วก็มีของขายพวกอาหารแล้วก็มีต้นไม้ขายด้วยมีต้นไม้ประกวดด้วยนะคะที่สำคัญก็คือมีแบบพวก rare item เยอะมากนะคะอ่าภายในงานนี้นะคะก็ตอนที่เราได้เข้ามาตอนซื้อบัตรช่วงเริ่มต้นนะคะเขาก็จะมีแผนที่ให้เรานะคะเนี่ยเราก็ไปเดินตามทางตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เดินครบแล้วนะคะ สุดยอดมากนะคะทุกคนก็ยังไงก็ลองมาเที่ยวดูนะคะจัดขึ้นถึงวันที่สิบธันวาถ้าเกิดพลาดก็ปีหน้ามาเที่ยวได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย